สวัสดีครับไหมสวัสดีครับได้ไหมเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับหมูดาวครับ ไม่ได้ครับผมได้โอ้ครับโอ้ ปรี ตูดเหมือนน้องดาวไหม
คล้ายๆกว่า
<laughs> ตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นอ้วนกว่านิดหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดี แม่สีวันนี้เราให้มาให้ทาย ตัวไหนคือน้องดาวตัวจริงครับ อ้าว แม่พี่ทายถูกไหมครับ ดูไหนคือน้องดาวตัวจริง กำลังกลับมาจากเรียนนะครับเลยถ่ายคลิปให้แม่ๆดูก่อนเนาะ ยังไม่ได้เก็บขยะแม่แป้งเลย เรามาถ่ายกันครับ แต่ตัวตูดเหมือนไหมครับปรี ตูดเหมือนน้องดาวไหม
คล้ายๆกว่า
<laughs> ตัวนั้นเนาะ ตัวนั้นอ้วนกว่านิดหนึ่งดู นี่ ตัวนี้ original ครับโอ้โห
ไอ้นี่อยู่นี่ครับ
<laughs> ขออีกแล้วเห็นหน้าอยู่หน้ากล้วยเดี๋ยวค่อยกิน
พี่ปื้มมาเลยพี่ปื้ม
เดี๋ยวค่อยกิน ครับเราก็มาดูชมงาน <laughs> เพื่อนไม่ลงรถ ข้างไหนคือน้องดาวครับดูโอ้แต่เขาทำย้อยเหมือนเลยเหมือนไหมเนี่ยดู
พุง
ช้างโดดต่ำพงพง
ถ้าป่องกว่านี้อีกนิดนึงข้างล่างนะจบเลย
<laughs>
เละ
งาจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเนาะของน้องดาว ดูครับมีงาเนาะ ทำไว้เนาะครับ ตัวซ้ายเหมือนกว่าจริงๆเนาะ ตัวซ้ายเหมือนกว่า สวยมากเอาไปตั้งอยู่ตรงศาลบ้านปู่เนี่ย ให้แม่ฟรีทายกันครับ ว่าเหมือนหรือเปล่า ดูที่ตูดก่อน เราดูตูดอันนี้ ดูตูดตัวไหนเหมือนกว่าครับ ดูตูด มาดูนี่ อ๋อเราไปดูครับ เหมือนหรือเปล่าเหมือนหรือเปล่า เจ้า เดี๋ยวอย่าพึ่งสิ แป๊บนึงแป๊บนึงนะเอาให้กิน ดูครับ หูดูใบหูใบหูดูนะครับแม่ซีจำไว้นะครับ ว่าเหมือนกันหรือเปล่า โอ้ย อู้วันนี้โชว์งูเขียว เห็นช้างพวกเดียวกันเหรออะไรโชว์งูเขียวอ่ะ ดูงูเขียวครับงูเขียวออกครับวันนี้ นี่อากาศหนาวงูเขียวยังออกครับโหดมากครับ อ๋อโอ้ยโอ้ย โดดมาทำไรโดดมาทำไร มันมาทำไรครับ โอ้โหเฮ้ยขอ โอ้ย ต้องเอากล้วยให้ละ ขอก่อนเร็ว เอากล้วยให้หวีเล็กๆขอเนาะ น่าจะกินมาทั้งวันละ ฮ่า ขอหน่อยขอหน่อยนี่เขามีกล้วยละขอหน่อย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  ท่าเดียวเลย หรือว่าจะเอาไปให้เพื่อนกินดีกว่าเอาให้เพื่อนกินดีกว่ามั้งเนี่ยดูนี่เพื่อนนี่ เอา บ่ใส่ง่ายแต่กลัวหักเดี๋ยวพ่อเรือนบนอีก เอาล้างก่อน ล้างก่อนนะหมูดาว ปึ๊บ ขอหน่อยเร็ว ขอหน่อย มีท่าอื่นอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ปื้มทำไมมีท่าเดียวเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยแสงพระอาทิตย์ละละมีท่าอื่นไหม สวัสดีครับไหมสวัสดีครับได้ไหมเนี่ยสวัสดีครับ สวัสดีครับหมูดาวครับ ไม่ได้ครับผมได้โอ้ครับโอ้ เก่งจังเลยอ้าวมีกล้วยแล้วเก่ง ขออนุญาตโยนเหมือนเดิมนะครับเพราะ <laughs> ว่าอยู่ใน พื้นที่ของเขาเขาก็จะซนเป็นเรื่องปกติครับ มีอันตรายนะครับไม่ได้เจ็บแค่ผมชื่อเสียงของหมูดาวด้วย มีปลอกด่างพร้อยไม่ดีครับผม กินกล้วยแล้ว ไม่แบ่งให้เพื่อนหน่อย เอาเดี๋ยวลองแบ่งให้เพื่อนดิ ไม่แป้งนะครับเดี๋ยวแม่แป้งก็จะเอาให้กินนะครับขอทำความสะอาดก่อน เอาดูนะครับ ดูตัวนี้อ๋อตัวนี้ตูดเหมือนแต่พุงไม่เหมือนนะ กินกล้วยไหม ดูข้างในจะโอ้โหพ่อเลินจัดใหญ่จัดเต็มครับพรุ่งนี้ เผื่อแม่ FC อยู่แถวนี้นะครับ เจอกันได้ที่บ้านของนาคำนะครับดูดาว แห่ช้างเก้าเชือกนะครับ แล้วก็มีพ่อหนุ่มเสกนะครับ ที่มาร่วมงานด้วย พายอาร์มมีเอาเยอะแยะครับเก้าเชือก ส่วนน้องจันเจ้าก็ จะทำความสะอาดแต่น้องจันเจ้านอนเนาะ ก็ต้องทำเหมือนเดิมนะครับ เหนื่อยน่าจะเหนื่อยทั้งวันนะปริ ได้ครับ คิดนิดนึงนะครับ ยก ดาวน่าจะงงเนาะ น่าจะงงดู มีเพื่อนสองตัวมาอยู่บนรถพ่อหนอมได้ไงเนี่ย งงมากนะ ให้หมูดาวใกล้ๆเนาะ ไม่เวลากินชอบหูหนูดาวนะครับหล่อมาก เราจะหล่อ เวลากินหูจะกระดิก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 ครับดู เหมือนกินแล้วมีความสุขนะครับมีความสุขในการกินเนาะ หูกระดิก หูกระดิกหูกระดิก <laughs> อ๋อพ่อบอกแล้วก็บอกกระดิกเด้ ใกล้หมดแล้วไงโอ้โหโอ้โหโยกโยกโอ้โห นี่ครับ เวลาหมูอ้วนกินก็จะมีความสุขแบบนี้นะครับ ชอบเรียกว่าหมูอ้วนเนาะ ชอบเรียก แต่แม่ซีท่านใดไม่ชอบก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับผมเรียกว่าหมูอ้วนเนาะหนูดาว น่ะโอ้ยนึกว่าจะแถมกินแล้วแถมให้ด้วย <laughs> พอแล้วเดี๋ยวรอพ่อเรือนเอามาให้อีก ดูไม่ครบเดี๋ยว แม่ซีก็จะไอ้นี่นะครับเราก็จะดูน้องเจ้าแสงเยอะมาก นอน หลับปุ๋ยมันก็ไปดูพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ของเรานะครับ เมื่อเช้าเพลินมาก็ได้พาออกเดินรอบบ้านอยู่นะครับ ไม่ใช่กำลังกายอยู่เนาะ แต่ให้เดินไกลไม่ได้เนาะพี่ใหญ่กำลังจะถึงเป็นวัยรุ่นกำลังจะตกมันนะครับเดินไกลมีอันตรายต่อผู้อื่นด้วยนะครับเนาะ แม่ซีขอให้แม่ซีเข้าใจเนาะดู นี่ครับ ไม่มีงาก็จะก้มแทงเนาะ เหมือนหมูดาวเลย ก็ไตตูดโอ้โหดู โอ้ หนอนอันนี้หนอนแดงนะเนี่ยไม่ใช่หนอนชาเขียวเขาเรียกอนาคอนด้าของพี่เดือนอนาคอนด้าเนาะดูครับเริ่มกำสายแล้ว อย่าเสกพอพอปะลง ครับ เอ้ยน้องดาวงัดเนี่ยไม่ได้ดูเลย <laughs> เอ้ยหมูดาวงัดไม่ได้ดูเลย
งัดเอางัดตังงัดแล้ว
งัดเอา
ดาว
เร็ว
ยืนงัดตั้งนาน
โอ้ย
หันไปเจอพอดีกระดึบกระดึบใหญ่เลย
<laughs>
เอามือวางต่อไง
พอมั้งพอแล้วเลิกกินได้แล้ว
เอาเลย
เร็วงัดไหนเร็ว
ตังงัดก็เริ่มงัดตังงัดตังงัดตังงัดทำดีด้วยนะเมื่อกี้เอามืออาจารย์ตังงัดตังงัดตังงัด
มาไม่ทันเนาะ เอาเร็วเร็วเร็ว
เอามือวางที่โตเหรอแล้วก็
<laughs> เอาไม่กดแล้ว
งัดตังงัด
ทำให้ดู
งัดตังงัดตังงัด
ทำให้แม่ลีดูแล้วแต่แม่ลีไม่ให้รางวัลในโกรธไม่ทำให้ดูแล้วดาวบอกโอ้โห
ไม่รู้ทำตั้งแต่เมื่อหันไปเจอพอดีไง
จ้า นี่วันนี้ไม่เสกดินครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อน เร็วแป้งจ้าเร็วสวัสดีครับจ้าเนี่ย ไม่มีของกินบ้านนี้ไม่ทำอะไรเลยต้องมีแนว <laughs> ต้องมีอะไรมาแลกเนาะ บ๊ายบายครับ